หลังจาก Mitsubishi เผยวันเปิดตัวปิกอัพ All New Triton วันที่ 26 กรกฎาคมนี้ในเมืองไทย ล่าสุด Mitsubishi Motor เผยภาพทีเซอร์แรกออกมาอย่างเป็นทางการ พร้อมวิดีโอการทดสอบอย่างหนักหน่วง นั่นจึงทำให้เราเห็นดีไซน์ตัวรถทั้งคัน ที่สำคัญคือเป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสเห็นดีไซน์ภายในห้องโดยสาร ซึ่งมีความล้ำสมัยไม่แพ้ใคร All New Mitsubishi Triton ยังคงรูปแบบ Dynamic Shield Design ในตัวถังที่มีความใหญ่โตมากขึ้น โดดเด่นกับชุดไฟส่องสว่างแบบ LED บริเวณด้านหน้า ส่วนไฟท้าย LED เดินเส้นสายใหม่ ในทีเซอร์มีการติดตั้งชุดแต่ง sport bar และ rack หลังคาตามสไตล์ ไฮไลท์สำคัญคือภายในห้องโดยสาร พบว่ามีการออกแบบที่เน้นความเหลี่ยมสัน มีหน้าจอลอยตัวแนวนอนขนาดใหญ่ พวงมาลัยทรงใหม่ คอนโซลหน้าและคอนโซลเกียร์ทันสมัยมากขึ้น ที่สำคัญยังคงรูปแบบการขับเคลื่อน4ล้อ Super Select 2 ซึ่งโดดเด่นกับการขับ4 Full Time นั่นเอง ในคลิปนี้เรานำภาพมาให้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเจาะรายละเอียดให้ลึกขึ้นในวิดีโอถัดไป